ว้าวเย่เย่ มา-หา-นคร
ที่นี่ย่านตลิ่งชัน
สวัสดีค่ะหลิวอาจารยาค่ะ
ส่วนหนูกระติ๊บน้องสาวพี่หลิวเองค่ะ
ประเดิม อี พี แรกกันที่ตลิ่งชัน
กับรูทเส้นทางท่องเที่ยวสี่ตลาดน้ำ
และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันต่อด้วยรถ บี เอ็ม เอ Feeder นะคะ ซึ่งเป็นรถบัสไฟฟ้าที่ทางกทมจัดขึ้น อะไรจะดีขนาดนี้กระเตบ
ใช่ไหมคะพี่คะ
รถบัสฟรี แอร์ฟรี Wi-Fi ฟรี กทมเขาดูแลดี
Welcome สู่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
คำว่าตลิ่งชันมันก็บอกอยู่แล้วว่าแถวนี้มีคลองเยอะมากเสน่ห์ของที่นี่คือ คนอยู่กับน้ำอยู่กับคลองอยู่กับต้นไม้อยู่กับเรือ ตรงนี้คือศูนย์กลางของชาวเรือฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ
ถ้านึกถึงย่านตลิ่งชันต้องมาเที่ยวตลาดน้ำ
เมื่อเราทำตลาดน้ำขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณมีอะไรในสวนคุณก็เอามา
กล้วยตำลึง กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามีทั้งนั้น ตลิ่งชัน
ถึงที่แรกแล้วนะคะ ตลาดน้ำสองคลองไปกันเลย
เมื่อเกิดตลาดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากชาวสวนแล้วก็ยังมีผู้ที่ไม่ใช่ชาวสวน แต่เมื่อมีตลาดใกล้บ้านก็ไปฝึกอาชีพกับโรงเรียนกทม
สวัสดีค่ะเสน่ห์ผ้าไทยบายคิมค่ะ ที่จริงๆก็คือเป็นแม่บ้านคนหนึ่งนะคะที่เรียนฝึกอาชีพ อย่างเช่นก็จะไปเรียนของโรงเรียนกทม แล้วเราก็ใช้ความรู้ทั้งหมดเนาะที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะมาบูรณาการสร้างเป็นสินค้าขึ้นมา ก็ได้เป็นสินค้าบางกอกแบรนด์
ช้อปปิ้งสินค้าไทย เดินลัดเลาะไม่ไกลนะคะ เราสองคนก็ถึงตลาดที่สองแล้วตลาดน้ำตลิ่งชันนั่นเองค่ะ
ที่นี่บอกเลยนะว่ามีของอร่อยระดับตำนานเพียบ
ซึ่งต้องบอกว่าตลาดน้ำตลิ่งชันและตลาดน้ำสองคลอง เป็นหนึ่งในย่านสร้างสรรค์นำร่องของกรุงเทพมหานคร ตามนโยบายสร้างอัตลักษณ์ของย่านค่ะ
ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ เขามีบริการนั่งเรือคนละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไปไหว้พระกันค่ะ
ล่องเรือมาวัดเกาะ วัดเก่าแก่ริมน้ำอายุร้อยปี
ไหว้หลวงพ่อดำ พระพุทธรูปโบราณ สมัยกรุงศรีอยุธยา
ได้เวลาไปจุดที่สามกันค่ะ ไป ไป
สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมยินดีต้อนรับค่ะ
องุ่นผ้าไทยเริ่มจากการตัดเสื้อจะเป็นผ้าผ้าฝ้ายทอลายไทย แล้วก็เป็นผ้าปาเต๊ะทางกทมก็แนะนำให้ยื่นบางกอกแบรนด์ ก็ได้โกลมา ขอบคุณกทมที่แนะนำผลิตภัณฑ์ แนะนำผู้ประกอบการ
ได้เวลาไปจุดสุดท้ายตลาดน้ำวัดสะพาน ตลาดน้ำวัดสะพานที่ไม่ว่าอยากจะกินอะไร ตรงไหนเราก็เดินไปสั่งที่ริมคลองได้เลย น่ารักและคึกคักมากๆ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า ร้านกล้วยแขก
คือคำว่าการท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์นี่คือแตกต่างแต่มีความโดดเด่นของตัวเองเนี่ยครับผมว่าสิ่งนี้จำเป็นมากและผมคิดว่ากทมเขาจับจุดถูกเขาได้นำรถไฟฟ้าเข้ามาให้บริการวันนี้นักท่องเที่ยวตอบรับดีมาก และบอกเลยนะทุกคนในตลาดขอบคุณอย่างยิ่ง
แล้วก็ยังทำให้เกิดเศรษฐกิจชุมชน ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
มาเที่ยวบ้านเราอีกนะ